ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห ตลอดโอ้ยโอ้ยวิ่งออกเลยนะครับ
วิ่งออก วิ่งออก
ตัวสวยนะครับ โอ้ยอยู่ตัวนี้โอ้ยโอ้ยเบ่งนอนกิน
มีเฮ้ยโก้
เฮ้ย โอ้ยโดนครับโอ้ยมาแล้วครับ
โอ้
โอ้โหลากคันซะ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับตกปลากดแม่น้ำนะครับ วันนี้ก็มาตกหมายแถวบ้านนะครับ หมายนี้เอา มา
มึงก็พูดดีๆ
หมายนี้หมายนี้ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ลงมานานแล้วนะครับเป็นปีสอง ไม่ไม่ถึงปีนะครับ น้ำแรกผมก็มาอยู่นะครับ เมื่อคืนก็ตกมากินบ้างไม่กินบ้างนะครับก็นอนเป็นเรื่องปกตินะครับตอนเช้ามาก็นี่เป็นหมายแรกนะครับยังไงก็ ไปลุยกันเลยครับผม เป็นสภาพหมายนะครับนี่ แล้วก็มากับพี่ขวดเหมือนเดิมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ไม่รู้จะไปไหนแกก็ชวนมาตกปลากดอย่างเดียวเลยนะครับ ว่างไม่ได้นะครับนิดๆหน่อยๆแกก็เอา นี่นะครับสภาพหมาย ยังไงก็ไปลุยกันเลยครับผม โอ้โห ผมยังไม่ทันได้ลงเหยื่อเลยนะครับนี่ นักขวดงัดขึ้นมาโชว์แล้วครับหนึ่งตัวดี รอผมหน่อยก็ได้ รอรอไว้ผมเกิดมาหน่อยก็ได้
ปกติไซส์นี้ปล่อยนะนี่
<laughs> ยะ
<laughs> คุยบ้างนี่
ขนาดนั้นเชียว
สะบัดให้มันหลุดมันไม่หลุดนี่ ใส่ถังแล้วกัน
มันดื้อไง โยนไปตรงไหนตะกี้ ป่ะ อยู่รอบป่านี่นะเว้ย
ลงแล้วไปแล้วโอ้โห
อุ้ย โอ้โหวาง
โก้นี่โชว์อ่อนเรื่อยเลยนะเดี๋ยวนี้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยอยู่ตัวดิโอ้ยโอ้ยเบ่งนอนกิน
มีอย่างนี้ด้วย
โอ้อะไรของมันวะ เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วย ผมนึกว่าไม่อยู่ โอ้อยู่เฉย อืม โอ้ตัวงามๆเลยนะครับ นึกว่าไม่อยู่นะครับติดหน่อยเดียว นิดเดียว อืม นี่ยังวะ โอ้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 
เล่นเล่น
ไม่ไม่ใช่เล่น อ่ะฝากเอาขึ้นหน่อยพี่ เดี๋ยวเอาขึ้นเองก็ได้เดี๋ยวขึ้นเองเดี๋ยวขึ้นเอง
โอ้ยเหี้ยติดเหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยวขึ้นเองเดี๋ยวขึ้นเอง
ตามครับตามมาด้วยลูกกระจอกครับ
ดีดีดีตามด้วยลูกจอกครับนักขวดก็นอนกินเหมือนกันครับนี่นี่นี่ โอ้ของนักขวดก็นอนกิน นี่นะครับ ตัวแรกเช้านี้นะครับ ว้า เต็มกำนะครับ
เก็บไปก่อนอายเขา
ยังไงยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเอาเลยเหรอ
โอ้ยเอ้ย โอ้โหลงเอาเลย โอ้โทษทีนะครับนักขวดครับโทษทีครับโทษทีครับ โอ้โห แม่ กินคาไม้คามือนะ
โอ้หมายนี่สี่ตัวเลยเว้ย
โอ้หมายได้สี่ตัวแล้วนะครับนี่ กลางคืนตกมา หมายละตัวนะครับ ไว้เข้าต้นไม้แล้วมั้ง จะวางทีไรก็เป็นอย่างเงี้ย อุตส่าห์มาจับคันหนึ่งไว้นึกว่ามันจะกินคันนี้ น่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราย้ายหมายกันดีกว่า
ย้ายเลยเหรอ
ได้ดิ มีตัวมันไม่ยากหรอกปรากฏ
กำลังจะมาเลย
ยังไงเราก็ขยับไปหามันก็ได้ตรงนั้น โอ้โห พี่นี่มันเซียนสังขวาสจริงๆเลย
ได้ยัง
ยัง <laughs> ข้าน้อยขอคารวะ อันนี้ก็เป็นผลงานเมื่อคืนนะครับ นี่ ก็ถือว่าโอเคครับ มีตัวไม่เหงานะครับ แต่นักขวดเขาก็เคยตกได้เยอะนะครับ เจอแบบนี้เขาอาจจะเหงาก็ได้ <laughs> ดูหมายที่สองกันนะครับ เอาเอานักขวดไปอีกแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้โห ตลอด โอ้ยโอ้ยวิ่งออกเลยนะครับ
วิ่งออก วิ่งออก
ตัวสวยนะครับ โอ้โห ไซส์สวยครับ ตลอดเลยอ่ะนักขวดไม่รอผมเลยอ่ะ เออเฮอโอ้โห ตัวสวยนะครับ นี่ แล้วเมื่อคืนเรานอนกันทำไมเนี่ย
ก็มันแดกกลางวันไงมันไม่ได้แดกกลางคืน
<laughs> อ๋อ
ปลามันเปลี่ยนรสมึงเข้าใจผิดแล้ว นานาเข้าใจผิดแล้วนะครับที่ปรากฏกินดีกลางคืน
อ๋อ อันนี้กินดีกลางวันแล้วใช่ไหม
กินดีกลางวันโลกมันเปลี่ยน
<laughs> โลกมันเปลี่ยนนะครับ มาดูหมายที่สองนะครับ ยังไม่ได้ลงเลยนักขวดเอาไปกินแล้วนะครับ อืม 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 อันนู้นอีกอะ อันนู้นอีกอะ อือ อะไร เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เอาเดี๋ยวเหรอ เฮ้ย จริงดิ โอ้โห อะไรวะ
เสยคางด้วยเป็นไงเป็นไง
โอ้โห โอ้แค่ แค่ตอดตอด โอ้โห
แต่ตอบเสยคางเลย
อันนี้แค่ แค่ตอดตอดเฉียวๆนะครับ เข้าคางนะครับ เอ้าทำไมของผมเงียบแต่ละ ใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยโก้
โอ้ยโดนครับ โอ้ยหมานะครับ โอ้โห ลากคันซะ ไม่ต้องตกใจนะครับ นี่แน่ กดเหลืองใส่งามๆนะครับ
ครบสามตัวจริงเว้ยมันบอกสามตัว
บ้าไปแล้ว อันนี้สามแล้วนะครับ นี่ไงล่ะ โอ้โหหลุด โอ้โห มันตัวเล็กเว้ย
อะไรกดแล้วสังฆวาส
กดกด กดได้กด เอาใหม่เอาใหม่ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บร้องไม่เจ็บ
<laughs> มาดูวิธีการปั้นเหยื่อนะครับ นี่ ไม่ต้องกลัวเปื้อนนะครับ นี่ พันรอบๆสายขึ้นไปแล้วก็กดลงมาหน่อยนึงนะครับ นี่ มีเสร็จนะครับ แล้วก็สำหรับ นานาท่านไหนที่ถามนะครับว่า ใช้ตัวเบ็ดเบอร์อะไรประมาณเนี้ยเอาเป็น
อยู่ที่ปาก
ตามไซส์ปลาดีกว่านะครับ คืออย่างผมเนี่ย ผมตกแม่น้ำผมก็ใช้ใหญ่เผื่อใหญ่ๆไว้ก่อน ถ้าปลาไซส์ไม่ถึงโลนะครับ ตั้งแต่โลนึงลงไปอ่ะ ใช้สักเบอร์สิบก็พอนะครับ แต่ถ้าเกินโลขึ้นไปใช้เบอร์สิบสอง สิบสามขึ้นไปนะครับ ถ้าตัวห้าตัวโลสิบ หกตัวโลอะไรแบบนี้ใช้เบอร์เจ็ดเบอร์แปดก็พอนะครับ เอาตามไซส์นะครับ ตะกั่วก็เอาให้มันอยู่ตามน้ำแหละครับ ตะกั่ว นะท่านไหนตกน้ำแรงแค่ไหนก็ใส่ตะกั่วไปให้มันอยู่นั่นแหละครับ ให้ถึงพื้นดิน โอเคนะครับ ร้อนอย่างนี้ก็ย้ายไม้สิครับ <laughs> เฮ้ย อะไรวะนั่น
อะไร ยะ
เฮ้ย อะไรนั่น
ว้าว่ายน้ำเก่งแค่นอก
วะ เฮ้ย งูอะไรอ่ะ
ไม่ต้องมานี่นะไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ย
มึงก็เคาะหน่อยดิ
โอ้โห ต่อหน้าต่อตา โอ้ย ลูก ลูกไอ้อ่างนี่ว่า
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่หรอก
ใช่ ลูกมัน
วางเหยื่อเขาเรียกวางเหยื่อ
ต้องดวลสักหน่อยแล้ว ไม่ได้ติดป่าเลยติดต้นไม้
ใส่ยากันยุงไหม
ว้า โป้ ปลาอะไรนี่ โอ้
เปลี่ยน
ตะเพียนหางแดง ตะเพียนแกบอะ
เป็นหางแดงเนี่ยแหละอร่อยนะมึง ทอดแล้วมันกินมันจะหอมดิ
โอ้ นักกวดนี่มันเทพชัดๆ แถวปราจีนเนี่ยเยอะ ปล่อยใช่ไหมโอเค ตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ สายแล้ว ก็กลางวัน มันหมดหมายแล้วนะครับ เนื่องจากหมายนี้มันเป็นหมาย ที่เป็น ฝายนะครับ กั้นสองฝั่งนะครับ มันก็จะไม่ยาวเท่าไหร่ เราจะวิ่งวิ่งขึ้นวิ่งลงได้ไม่เยอะนะครับ หน้าที่มันจำกัด ยังไงก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ พานักขวดมากินบรรยากาศเต็มๆนะครับ อิ่มไหมล่ะครับ บรรยากาศ
อิ่ม อกอิ่มใจอิ่มท้อง นอนหลับสบาย
มาดูผลงาน เอ้า โอ้ ไม่ใช่ผลงานปลารวมครับ ผิด ผิดทางครับ <laughs> ดูทางนี้นะครับ ขนาดกินกันทั้งคืนแล้วนะครับนี่ โอ้โห อ๋อนี่ผิด ผิดทาง ผิดทางครับ นี่ก็นี่นะครับ ปลารวมก็ถือว่าโอเคนะครับ ได้ ได้ ได้หลายโลอยู่แหละ เกือบเกือบจะ เกือบเกือบสิบเหมือนกันละมั้ง โอเคครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ